ไปพี่น้องเที่ยวตลาดกันกับอีสานบ้านข่อยเองอ้าวเขียงหมูเบิดล่ะ <laughs> มาคำร่องมาคำเบื้องคนหลายๆเบื้องเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งของบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
ลูกว่าในว่าเดี๋ยวอยู่แม่มันเดือดร้อนไว้ล่ะ แม่มันบังมาก่อน
อุ้ยฟ้าห้องพี่น้อง ฟ้าห้องแลมาทางคุณแล้ว เฮ้ย เบิดครูอาทิตย์ เห็นซอยหลายๆสิเบิดครูอาทิตย์ได้อครับเด้อ อืม
วันยางแตกก็เบามี
เป็นหยัง
รถยางแตกเอา
แตกอยู่ไส
แตกสิไปขายของบ้านนู้นยางแตกเอา
อ้อ
ได้ยินแต่เสียงบบรถบบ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 รถบัด
ไปปลาจังใดล่ะบาดนี้
ก็ยืมรถเขาเจ้าแล้ว บ่เปลี่ยนยางกุซุ้มอยู่แล้ว
แต่ว่าหันแล้วมาล้วนหลับเว้ยเว้ยตำรวจเด้อ
โอ้บ่น่ะคือสิว่ามันไหนดอกฟังข่าวเดี๋ยว
สองอย่างร้อยค่ะ
ห่วยมันห้องมันอาจจะตกก็เป็นแต่ว่า
มันสิ เป็นตะตก มันห่อน
มันเอาครับ
ฟังมันบุบบุบ เดี๋ยวล่ะ
เดี๋ยว แมวเผ็ดบ่แม่ เผ็ดบ่
เฮ็ดคนนี้ก็ได้ดอก
ประวัติศาสตร์ได้บ่าวมี
สิเบิดแล้วฮะ
อาจสิได้เมียน สิแยกน้ำแยกตอนในประวัติศาสตร์ในรอบ ในรอบสิบปี
เป็นหยัง
มันสิได้เมียนตอนต้มอยู่แล้วแยกน้ำแยกตอน
อ๋อ บ่แม่นดอก
แมวมันไปกับหลับ
ลูกค้าเพิ่นหลายเด้อพี่น้อง
มันเจ้าน่ะหันมา
ไปเดี๋ยวเขาจะโง่มา ไปซะก่อนเพิ่นยาก โอ้หัวปลาแซลมอนบ่นี่ เอาไปต้มยำเนาะครับเนาะ เอาไปต้มยำคือสิแซ่บ
ใส่
ครับผม
ใส่ลำพันนิดนึง
ใส่ลำพัน <laughs> พันลำจังหน่อยบ่ <laughs> สดน้ำโกกโกกว่าสั่นพันลำจักหน่อยมันบ่เจ อืมเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พามาเอาไปซื้อไก่ไก่ก่อน
ห่วยห่วยห่วยเพลงเพลงพี่น้องเพลงโอ้มาทางพี่ยากบาทนี่เพลงเพลงเพลง เพลงเปิด อืมอืมอืม เข้าไปบ่ได้เด้อพี่น้องทางนั้น โอ้ยไปเบิ่งบักม่วงว้ายบักม่วงซี่ โอ้ยบักม่วงป่าพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง ม่วงป่าบ้านบ้ามีเอิ้นบักม่วงซี่นี่ ซึ่งผู้ลางคนเขาก็เอิ้นบักม่วงป่านั่นล่ะ ตะอ่อนซ้อนที่เฮ็ดแจ่วหวานกลับไปตำพี่น้องไปตำใส่ปูดอง เนี่ย แล้วก็เฮ็ดแจ่วหวานกินกับแซ่บๆปลาแดกตอน สีกเข้าไป เอ่อ ไปพุ่นบ่ได้เขาเจ้าเปิดเพลง ในเมื่อไปบ่ได้เฮาก็บ่ไปละ อืมไปบ่ได้พี่น้อง เออเออเออโอ้ยเสียดายเด้ เสียดาย ครับ มันติดเสียงเพลง มันติดเสียงเพลงติดเสียงเพลง อืม แกงผักขี้เหล็ก ปูดองฟ้าห้องยื่นบ่เจียวงั้น
เมียนเมียนเสียงเพลง
เจ้าว่าล่ะครับมันคือ เป็นเอาเอา ว่าตกอยู่ดอกพี่น้องมื้อแลง ของแม่ทอด ของแม่ทอดแม่คอดเนาะครับเนาะแกงผัดปลาดุกมีแกงเผ็ด
สามี
ครับ
เหลือเต้าหู้สตรอเบอรี่อยู่ขวดหนึ่งซื้อแน่ที่ห้าบาท
ให้เขากายมายังบอกเขาซื้อ ว่ามีบ่ได้ถือดอกตัง ว่ามีบ่ได้ถือตัง อืม
ไปหากินหาอยากสักคนนะ
คนที่ตกฝน
แม่น โอ้ยเงินลอยบ่เย็นเท่า
โอ้
เอาปะ
สุดยอดพี่น้อง
ตักกะแตน ร้อยหกสิบห้าบาท
เอาเบิร์ดที่บ่ลูก
ซื้อไปเฮ็ดหยังกินเหรอเปียว
พอแล้ว เกือบสองโลนะ โลเพิ่งอ่ะ
อ่า
โลเพิ่งเลย ไล่ให้แม่ได้นะ สองร้อยห้าสิบ
เอา ไปทางพี่พี่น้อง ครับพี่น้องครับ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 ฝนสีตกฝนสีตก
ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ๆลองมากินลองมากินดู
เอาไปใส่อะไรหนุ่ยไปใส่ หนุ่ยไปใส่
แกงเขียวหวานหมูจ้า หกสิบบาท อันนี้
กลับไปลาดลาบก่อน มันท้ายโดนบ่ได้พี่น้องฝนสีตก โอ้ยมือนี้คน คนไอ้นี่ลาดลาบ หาคิวกระจาย ท่านบ่บูบาวมีเบิ่งแล้ว คนหลายเหลือเกินพี่น้อง หาคิวหลายเหลือเกิน เข้าไปไกลบ่ได้เด้อ ทาลาบกันแซวกันว่าอย่างนี้
แม่น เข้าแถว
ครับ เข้าแถวพี่น้อง
เออ
เข้าแถวซื้อลาบเบิดเลยนี่
ห้าหกคน
อืม
ก็ไม่พูดนะ
เอาแบบขมเนอะขมที่สุด
ขม ขมที่สุด ขมที่สุดนี่น้องพรไปใส่เขามาพร้อมพี่น้องเอาเขาให้มันขมพร้อม คุยไปขมอำลำทั้งสอง
ตักตอนแรกผมนี่สุดยอดแล้วเห็นบ่
ครับ
หวานข้อแล้ว
เขาคือว่าฝนสิตก
มัน
เขาหวาน
มันห้องกับเป็นตาย่านอยู่แต่ว่าพ่อมาบาดนี่มันเป็นจังไดบุ
ผู้ย่านที่ว่ามันล่มว่าย่าน
หน่อยอันนี้
เอาพี่น้องไปก้อนพี่น้องก้อนฝนสีตกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันแหลมาแล้วก็ฟ้าห้อง พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไก่ตาหัวมีเยอะแยะ